คลิกไปเห็นไหมมันจะไม่ค่อยได้ยินเสียงเลยเห็นไหมมันจะเป็นเมาส์เสียงเบามากๆเห็นไหมครับ ตอนนี้ผมกดไปแล้วเห็นไหมเอามือมาทาบแบบนี้ได้เลยนะ แล้วก็หมุนได้เลยนะ การหมุนเนี่ยมันจะหมุนแค่ประมาณตรงแค่ข้อมือนิดเดียวนะ แล้วก็ สวัสดีครับเพื่อนๆชาวทูบเดี๋ยววันนี้เรามาแกะกล่องรีวิวกัน วันนี้ผมจะมารีวิวเมาส์แนวตั้งนั่นเองนะ เมาส์แบบนี้ดียังไงนะ มันจะดีกับข้อมือเรานั่นเองนะ ก็เดี๋ยวเราจะไปรีวิวกันนะ การที่เราใช้เมาส์แบบธรรมดาเนี่ยมันจะมีปัญหาตรงข้อมือเห็นไหมแบบนี้ ผมจะเอารูปให้ดูแล้วกันนะ แต่เมาส์แนวตั้งเนี่ยมันจะช่วยในการที่ข้อมือเราไม่บิดแบบนี้นะ มันจะเข้ากับสรีระในการที่เราจะใช้ข้อมือในการหมุนเมาส์หรือว่าเคลื่อนที่นั่นเองนะ เดี๋ยวเราจะมาแกะกล่องรีวิวกันนะ ตัวนี้จะเป็นเมาส์ที่ชื่อว่า Delux m168mini นั่นเองนะ ตัวนี้จะเป็นเมาส์ไร้สายนะครับ ก็อยู่ในกล่องเรียบร้อยละ เดี๋ยวเราจะมารีวิวกันนะครับ ก่อนไปรับชมคลิปนะครับ อย่าลืมเลื่อนนิ้วไปกดติดตามและกดกระดิ่งทางช่องด้วยนะครับ สำหรับกล่องด้านหน้านะครับก็จะมีบอกสเปคคร่าวๆนะ ตัวนี้สามารถเชื่อมต่อเป็นแบบว่า Dual Mode ได้นั่นเองนะ เห็นไหมตรงนี้ Dual Mode เนี่ยก็สามารถเชื่อมต่อแบบ 2.4 แล้วรวมถึงการเชื่อมต่อแบบ Bluetooth 4.0 ได้นั่นเองนะ แล้วก็พอร์ตชาร์จของเขาเนี่ยจะเป็นแบบ Type C นะ ส่วนแบตเตอรี่เนี่ยก็จะ built in มาให้เลยนะ อยู่ที่ 1,000 มิลลิแอมนั่นเองนะ ตัวนี้ก็จะเป็นเมาส์แนวตั้งแบบไร้สายนั่นเองนะ และที่สำคัญตัวนี้จะเป็นเมาส์แบบเสียงเงียบด้วยนะ คลิกไปมันจะไม่มีเสียงหรือเสียงเบานั่นเองนะ และส่วนความละเอียดของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ 2,400 dpi นั่นเองนะ แต่สามารถปรับได้นะ ปรับให้มันต่ำกว่านี้ก็ได้จะเป็น 800 1,200 1,600 ก็แล้วแต่ตามสะดวกนะ compatible กับตัว Mac OS รวมถึง Windows 10 ก็คือใช้ได้เลยนะ ไม่ว่าจะเป็น Mac หรือว่า Windows นะ อันนี้ก็จะบอกว่าพอร์ตชาร์จเป็นแบบ Type C นั่นเองนะครับ แล้วส่วนด้านหลังของเขาก็จะมีบอกสเปคคร่าวๆนะ แต่อย่างไรเนี่ยสเปคทั้งหมดเนี่ยผมจะลงไว้ที่ใต้คลิปแล้วกันนะ ก็ไปอ่านกันต่อเองแล้วกันนะ ส่วนสีให้เลือกเนี่ยก็จะมีตามนี้เลยนะ เนี่ยตามนี้เลยนะ ตาม pattern นี้ แต่ผมเลือกเป็นสีเขียวแบบเขียวมิ้นท์นั่นเองนะ สำหรับอุปกรณ์ในกล่องครับจะมีสายชาร์จมาให้แบบดีๆเลยนะ จะเป็นสายชาร์จแบบ Type C นั่นเอง แล้วก็ตัวนี้จะเป็นคู่มือของเขาก็คือจะเรียกว่า vertical mouse นั่นเองนะภาษาอังกฤษ ก็จะเป็นคู่มือการชาร์จ มีการบอกอะไรต่างๆ นานานะก็จะอยู่ในนี้ทั้งหมดนะ ตัวนี้จะเป็นคู่มือของเขาและรวมถึงตัวเมาส์นั่นเองนะ ก็จะเป็นวัสดุแบบนี้นะครับ สำหรับวัสดุของตัวเมาส์นะจะเป็นแบบ gloss นะ แบบว่าเคลือบเงาเลยนะ ค่อนข้างดีเลยนะ ตัวนี้ก็จะเป็นปุ่มของเขานะ ส่วนการจับเดี๋ยวจะจับให้ดูนะครับเดี๋ยวจะเอาพอร์ตให้ดูก่อนนะนี่จะเป็นปุ่มฝั่งนี้นะครับ ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นลูกกลิ้งของเขานั่นเองนะ ปกติเราจะจับแนวนี้ใช่ไหมแต่เราจะเปลี่ยนมาจับแนวนี้นั่นเองนะครับ โอเค แล้วส่วนด้านล่างของเขานะครับ ก็จะเป็นตัวสวิตช์นะครับ on off แล้วรวมถึงจะเป็นโหมดที่ปรับได้นะ จะเป็นแบบบลูทูธหรือว่า 2.4 GHz นั่นเองนะครับ ส่วนตรงนี้จะเป็นที่เก็บตัวบลูทูธของเขานะ ก็จะเป็นตัว USB แบบนี้นะ และตรงนี้ก็เก็บได้ง่ายมากนะ มันคล้ายๆกับมีแม่เหล็กอยู่เห็นไหมมันจะดูดเข้าไปเลยนะ ก็ไม่ต้องกลัวหล่นนะเห็นปะเขย่าไปก็ไม่หล่นแน่นอนนะครับ ก็ประมาณนี้นะ ส่วนวัสดุบอกได้เลยนะ ว่าดีมากๆเลยนะ ส่วนตรงนี้จะเป็นพอร์ตการชาร์จของเขานะ จะเป็นพอร์ตแบบว่า Type C นั่นเองนะ รวมถึงสายที่แถมให้มาก็ค่อนข้างดีเลยนะ ลูกกลิ้งตรงนี้เนี่ยผมจะลองกดดูนะสำหรับรุ่นนี้นะครับ แนะนำเลยนะ กดแบบว่าไม่มีเสียงนั่นเองนะ ก็ถ้าซื้อเนี่ยก็ดูเอาเองแล้วกันนะ ถ้าจะเป็นบางรุ่นเนี่ยมันก็จะแบบมีเสียงนะ แต่รุ่นนี้เนี่ยเท่าที่ผมเลือกมาเนี่ยตัว Delux M618 เนี่ยจะเป็นเมาส์แบบไร้เสียงกดนั่นเองนะ กดไปก็จะไม่มีเสียงเลยนะ เห็นไหม สำหรับการเชื่อมต่อ YouTube นะ โดยที่ไม่ต้องใช้ USB นะ เราสามารถเปลี่ยนไปที่โหมดที่ 2 ได้เลยนะ สังเกตที่สวิตช์ของผมนะ จะเปลี่ยนไปที่โหมดที่ 2 นะครับ แล้วก็เชื่อมต่อไปที่ Bluetooth 4.0 เมาส์ได้เลยนะ เดี๋ยวผมจะเชื่อมต่อเข้าไปแบบนี้นะ พอเราเชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วนะครับ เมาส์เราก็จะเคลื่อนที่ได้แบบนี้นะ โดยที่ไม่ต้องใช้ USB เลยเห็นไหมครับ ตอนนี้ผมขยับเมาส์อยู่นะ ตอนนี้มันก็สามารถที่จะใช้เมาส์บนมือถือของเราได้ หรือว่าแท็บเล็ตได้นั่นเองนะ รวมถึงผมสามารถ scroll ได้ด้วยนะ เห็นไหมนิ้วผมก็ scroll ไปแบบนี้นะ ก็ใช้งานได้ง่ายนะ ไม่จำเป็นต้องมีตัว USB ก็ได้นะ แต่ถ้าใช้บนคอมเนี่ยผมแนะนำว่าให้ใช้เป็น USB ตรงนี้ก็ได้นะ เห็นไหมมันจะมี USB ด้านล่างแบบนี้นะ แต่เราสามารถใช้บนมือถือก็ได้ หรือว่าจะเป็นตัวแท็บเล็ตก็ได้นะ เท่าที่ผมลองเนี่ยก็ใช้กับตัวที่เป็นพวกiPhone หรือว่าจะเป็นตัว iPod ก็ได้นะ หรือว่า iPad ก็ได้นะครับ และอื่นๆเพิ่มเติมนะครับ เมาส์รุ่นนี้นะครับ Delux M168 นะครับ มันจะเป็นเมาส์แบบไร้เสียงนั่นเองนะ สังเกตว่าที่ผมคลิกไปเห็นไหม มันจะไม่ค่อยได้ยินเสียงเลยเห็นไหม มันจะเป็นเมาส์เสียงเบามากๆเห็นไหมครับ ตอนนี้ผมกดไปแล้วเห็นไหม ก็จะไม่ได้ยินเสียงเลยนะ แบบนี้ก็ค่อนข้างที่จะดีนะสำหรับใครที่อยากได้เมาส์แบบว่าเป็น vertical mouse แนวตั้งและไม่มีเสียงกดแบบนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าตัวนี้น่าจะคุ้มค่าที่สุดแล้วนะที่ผมดูสเปคมานั่นเองนะครับ สำหรับ driver ต่างๆนะที่เราจะไปปรับค่าได้นะ ก็สามารถไปดาวน์โหลดได้เลยนะในเว็บไซต์ของเขานะ หรือว่า search ใน Google ก็ได้นะ มันก็จะขึ้นมาที่หน้า landing page แบบนี้นะ มันก็จะมีเมาส์ให้เราเลือกนะ ก็จะมี driver ต่างๆของแต่ละรุ่นนะ ซึ่งแบรนด์นี้เนี่ยเขาขายเมาส์ค่อนข้างเยอะนะสำหรับแบรนด์ Delux ตัวนี้นะ ก็ไปเลือกรุ่นให้ตรงนะ ผมก็เลือกรุ่นให้ตรงเสร็จผมก็ดาวน์โหลดมาเรียบร้อยแล้วนะ อันนี้ก็มาบอกกันนะประมาณนี้ ก็ไปดูในคู่มือได้นะ หรือว่าจะ search ชื่อเมาส์ไปเลยก็ได้นะ แล้วก็บอกว่าดาวน์โหลด driver นะครับ พอเราติดตั้งเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นซอฟต์แวร์แบบนี้ให้เราเลือกใช้นั่นเองนะ แล้วก็ไปปรับเปลี่ยนได้เองเลยนะ ก็จะเป็นตัว driver ของเขานะ ก็จะไปปรับตรงส่วนที่เป็นปุ่มหรือว่า speed ความเร็ว tracking หรือว่า scrolling นั่นเองนะ ก็ไปเลือกได้เองเลยนะครับ ตรงนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะ ก็คงไม่มีอะไรมากนะสำหรับเมาส์ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นเมาส์ที่คุ้มค่าอีกตัวหนึ่งนะสำหรับใครที่อยากจะได้เมาส์แบบแนวตั้งนะ ที่มีปัญหาเกี่ยวกับข้อมือเวลาเราใช้เนี่ย เพราะว่าสรีระเนี่ยการใช้เมาส์แบบว่าแนวตั้งเนี่ยก็เป็นทางออกทางหนึ่งนะสำหรับคนที่ใช้เมาส์ทั้งวันแล้วสำหรับรูปแบบในการจับเมาส์นะก็เป็นลักษณะเป็นแนวตั้งนั่นเองนะเราก็เอามือมาทาบแบบนี้ได้เลยนะแล้วก็หมุนได้เลยนะ การหมุนเนี่ยมันจะหมุนแค่ประมาณตรงแค่ข้อมือนิดเดียวนะแล้วก็จะใช้ในการที่เราจะ เวลาเรากดเนี่ยเราก็แค่เปลี่ยนจากตรงส่วนนี้ปกติเรากดแนวนี้ใช่ไหมเราก็มากดเป็นแนวตั้งนั่นเองนะถ้าจะเป็นแบบนี้นะครับก็จะเป็นเมาส์แนวตั้งนะแต่ถ้าเป็นเมาส์โดยทั่วๆไปเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้ เวลาเราใช้เนี่ยมันก็จะเข้าไปแบบนี้ได้เลย ลักษณะมันก็จะเป็นลักษณะเรากดตรงนี้ แต่ว่าถ้าเป็นเมาส์แนวนอนก็จะเป็นแบบนี้นะ ข้อมือเราก็จะลงไปแบบนี้นั่นเองนะ ซึ่งมันก็อาจจะช่วยได้ในระดับหนึ่งนั่นเองนะครับ ก็ถ้ามาใช้แบบนี้ก็จะเป็นประมาณนี้ แล้วก็กดแบบนี้ การปรับตัวในการใช้ก็ไม่ยากมากนะ ก็ลองใช้ดูนะ น่าจะทำให้คุณน่าจะง่ายกว่านะ เท่าที่ผมลองดูนะ รู้สึกว่ามันเคลื่อนไหวได้ดีขึ้น แล้วก็น้ำหนักมันไม่ไปลงที่ข้อมือแบบทั้งหมดเลยนะ มันก็สามารถเคลื่อนไหวได้สะดวก ส่วนการปรับเปลี่ยนการใช้นะ ก็เริ่ม ปรับตัวแป๊บนึงนะครับ อาจจะต้องทำความชินกับมันหน่อย แต่ในระยะเวลาไม่นานนั่นเองนะ ก็สามารถเคลื่อนได้เหมือนกับเมาส์ที่เราใช้แหละ เห็นไหมครับ เพียงแต่ว่าปุ่มมันอาจจะย้ายตำแหน่งหน่อยเท่านั้นเองนะครับ พวกตัวที่เป็นตัวคลิกขวาเนี่ยมันก็จะไปอยู่ฝั่งนี้ทั้งหมดเห็นปะแต่ว่าพูดง่ายๆว่าเมาส์มันจะไปอยู่ปกติมันจะกดเป็นแนวนี้ แต่ว่าเรามาเปลี่ยนตรงให้มันอยู่ด้านข้างนั่นเองนะครับ ก็เอามาเทียบให้ดูแล้วกันนะสำหรับเมาส์นะ ใครที่อยากจะหาเมาส์ที่เป็นแนวตั้งแบบนี้นะ แล้วก็มีปัญหาข้อมือเนี่ยก็ลองดูเองแล้วกันนะ เมาส์ตัวนี้ก็ราคาไม่ได้แพงมากนะ เมื่อเทียบกับ Logitech นะ จริงๆแล้วตั้งใจจะซื้อ Logitech นะ แต่ราคามันแอบแพงไปนิดนึงนะ ก็เลยดูตัวนี้นะ ก็ไหนๆละก็เอามารีวิวบอกกันนั่นเองนะครับ ก็เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ถ้ามีประโยชน์หรือว่ามีสาระก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณ มากครับสวัสดีครับ
Do you wanna know? Well, I've been thinking about you, and I think you'll have to listen, because the sun is up, it's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun.